สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม 2023 กันอีกครั้งนะครับ ท่านเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ท่านเชื่ออย่างนั้นหรือไม่ เมื่อเราได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว ก็ได้บังเกิดใหม่จากเชื้อพันธุ์อมตะของพระเจ้า ได้เป็นชีวิตนิรันดร์เหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ได้เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ดีพร้อมเหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เป็นความรัก เป็นความสว่างเหมือนพระเจ้าตลอดไป เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในพระธรรม1เปโตรบทที่1ข้อที่23ได้บอกว่า เพราะท่านได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่เกิดจากเมล็ดพันธุ์หรือ DNA ทางวิญญาณอันเสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์หรือ DNA ทางวิญญาณอันไม่รู้เสื่อมสลาย เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง คือพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูคริสต์อันทรงชีวิตและยืนยงถาวร เป็นอมตะนิรันดร์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าอวยพระพรครับ